สวัสดีจ้า มื้อนี้ปุ๊กสิพามาพับกล่องกระดาษแบบนี้เด้อจ้ะ กล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ไว้ใส่ของกันจ้ะ มาเลยจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเริ่มเฮ็ดกันเลยจ้ะ ขั้นตอนแรกจะเตรียมกระดาษ A4 มาแผ่นหนึ่ง แล้วก็พับมุม พับลงมาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้จ้ะ แล้วเราก็สิกรีดส่วนนี้ออก นี่จ้ะ พอพับสามเหลี่ยมนี้แล้ว แล้วก็พับสามเหลี่ยมอีกด้านหนึ่งจ้ะ เสร็จแล้ว หันกระดาษเป็นทางตรงจ้ะ แล้วก็พับครึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ หันอีกด้านหนึ่งจ้ะ พับคือกัน แบบนี้ ขั้นตอนต่อไปจ้ะ พับมุมทั้งสี่มุมจ้ะ ขึ้นไปแบบนี้ นี่จ้ะ หลังเสร็จแล้วสิเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ขั้นตอนต่อไปจ้ะ เราก็พับครึ่งแบบนี้จ้ะ ที่เรามีฮอยไว้แบบนี้เลยจ้ะ ทั้งสี่ด้านเลย นี่จ้ะ จะได้ประมาณนี้ พอได้แบบนี้แล้วจ้ะ ก็ดึงปลายทางเทิงกับทางล่างออกแบบนี้จ้ะ เพื่อที่จะเริ่มเฮ็ดกล่องกันแล้วจ้ะ พับด้านซ้ายมือเข้ามาจ้ะ ที่มันเป็นฮอยพับ เราพับฮอยตามฮอยไว้แล้วมันก็สิพับง่ายขึ้นจ้ะ เพราะว่าเราได้พับไว้แล้ว พอได้แบบนี้แล้วจ้ะ แล้วก็ค่อยๆ จับแบบนี้ขึ้นมา นี่จ้ะ แล้วก็พับลงแบบนี้ เดี๋ยวเฮ็ดช้าๆ อีกเทื่อหนึ่ง นี่จ้ะ มือของเราอยู่แบบนี้ แล้วก็จับตามฮอยมาเลยจ้ะ จับมุมจักหน่อยจ้ะ นี่จ้ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย กล่องสี่เหลี่ยมของเรา เอาไว้ใส่ของอิหยังก็ได้จ้ะเนี่ย แบบ DIY นี่จ้ะ กล่องน้อยกล่องใหญ่สามารถใส่ได้เบิดเลยจ้ะ ขอแค่เรามีกระดาษ A4 แล้วก็ตัดเป็นรูปจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัสจ้ะ